បើបើបើថាគីបើថាគីនេះរាប់ ការតិច
ลูกขนมต้นมารุ่มนะลูกพี่
បើបើថាគីនេះរាប់ការតិចទីមួយ
รุ่ม
คือเนี่ยคือ
โอ้ใหญ่อะโอ้ใหญ่อะแต่
โอ้แต่ก็ อะไรคือเดินไม่รู้เอ้ยมันก็รู้
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับบิ๊กแชมป์ วันนี้เรา บ้านโพนบุ ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์
กัดอันนี้
นะฮะ ตา ตาชายนางมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะได้ปีครึ่ง
โบ
เพิ่งจะได้ปีครึ่งครับ ได้กันบ่อยิ่งไหม
ชัดหรือเปล่าครับ บอกกันด้วยนะครับ เสียงชัดหรือเปล่า ภาพชัดหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ผมดูในกล้องผมมันก็ชัดนะ ทีมงานมืออาชีพครับ
มันอืด
ทีมงานข่าวครับนี่ คนนี้ครับ วอนโดนเตะ ชื่อวอนโดนเตะ เราจะเดินดูเรื่อยๆนะครับ โอ้ เดินเดินไปดูเขากินเหล้าดีกว่า <laughs> นอกตัวนาโน เมาแล้วครับเมาแล้วเมาแล้วครับ
ถ้าหากินเหล้า
สนับสนุนโดย สี่สิบ ดีกรีครับ
เชลตามตู้เอง
ใหญ่ง่าเต
เป็นยังหนาตัวมัวตัวมัวตาหนึ่งสูตัวมัวตัวมัวก็สู
วันนี้ครับทีมงานเราช่วยกันดีครับทำที่เดียวกันครับสามคนเลย
ไอ้น่าไม้นู้นตู
ไม่นะตัว
ตากแดดนะมีตากแดดนู้น
กินตัวนันทวันเล่นยังไงหนู
ฮะ
นันทวันเจงพอ
ไกลเมนเจ้านันตะวันเมน
ไม่ได้เจงยังไงไม่ เจงปีหน่วยเลย
มือเพชรได้ไง
ไกลตัวตะไกลนี้น้องนอนตะไกลเนาะมัน
<laughs>
เราเรานึ่งเนี่ยนี่เหรอนอนได้วัด
ติดถนนใหญ่เลยครับวันนี้ติดถนนใหญ่เส้น ท่าตูมชุมพลครับ
เรามีแค่ไหน ไปมันเจอเต้
บ้านโพนบุ ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อะไรจะแต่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 
สนับสนุนโดย กิบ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  เดี๋ยวไปดูขยายกันครับ ดูขยายแล้วก็เครื่องฉายกัน ชัดหรือเปล่าครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ